เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศตรีธีระเชียงทองรองเลขาธิการพระราชวังเป็นผู้เชิญอาหารพระราชทานไปพระราชทานเลี้ยงแก่นักเรียนครูและพนักงานของโรงเรียนจิตรลดาจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า คนการได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้นำมาซึ่งความสุขความอิ่มเอมและปลื้มปีติด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของนักเรียนครูและพนักงานของโรงเรียนอย่างหาที่สุดมิได้ ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและให้ความสำคัญกับสุขภาพอนามัยและโภชนาการที่ดีของเด็กเยาวชนตลอดจนประชาชนทุกหมู่เหล่าให้มีสุขภาพอนามัยสมบูรณ์แข็งแรงโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนเนื่องจากเป็นวัยที่สำคัญยิ่งต่อการเจริญเติบโตและการวางรากฐานที่จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตสมควรได้รับการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพที่เหมาะสมทางร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรงและมีจิตใจที่ร่าเริงแจ่มใส